สำหรับใครที่มองหารถราคาไม่แพงครับเอาไปหัดขับเอาไปใช้งานนะครับเบื้องต้นนะ ไม่ต้องซ่อมนะคุณผู้ชมต้องบอกงี้ อ่ะมาเลยครับภายในนะ เออภายในเป็น two-tone สำหรับตัวท็อปนะฮะจะเป็นส้มดำ อืม มาดูกันที่เบาะนะน้ำนะครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ กำจัดโค้ดแปดเก้าให้เรียบร้อยนะจนกว่าจะพอใจนี่แบตผมเปลี่ยนใหม่เลยบอกเลย สองพัน กว่าบาทโคตรแพงนะครับเก้าเดือนหกปีหกหกช่องแอร์ต่างๆใช้งานได้หมดไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับนี่เข้าเกียร์ปุ๊บถอยถอยได้เลย ถอยเลยนะคุณผู้ชมตอนเครื่องเย็นเครื่องร้อนก็ถอยได้เลย เออนี่นี่โอ้โหเดินหน้า อืมซ้ายขวาเลยนะครับพับได้หมดเลย ไม่พับได้ไงแล้วก็เปลี่ยนเฟืองไปทีไม่เปลี่ยนเฟืองจะพับได้เลยอ่ะโอเคไปดูกันที่เบาะหลังกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็จะสรุปรถแล้วกันนะ โอเค เกียร์นี้ก็แตกแต่ว่าก็ยังเข้าได้นะเพราะมันหนีบตรงนี้ โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชอนรถบ้านเนี่ยก็จะมารีวิวรถโซนิกนะฮะ คันนี้นะครับผมเคยไปเปรยไปในคลิปที่แล้วแล้วก็คลิปหลายๆคลิปก่อนที่จะลงนะครับว่าราคานะครับจะไม่ถึงแสนนะครับสำหรับโซนิกคันนี้นะครับราคาขายนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตรงนี้เนี่ยราคาแบบนี้มันต้องมีอะไรสักนิดนึงฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับแล้วก็สามารถต่อรองได้ด้วยนะฮะแล้วก็ผมรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับแล้วก็วันนี้แสงมันจะค่อนข้างจ้านะก็ต้องบอกว่าผมจะไม่เล่นมุกแสบตานะครับต้องบอกว่า ผมไม่เล่นจริงๆนะครับพี่วัชระ <laughs> วันนี้คุยกับพี่เขาไว้ว่ามุกแสบตาเนี่ยมันเบื่อแล้วนะฮะก็ คุณผู้ชมโฟกัสที่รถนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดนิดนึงนะขอพากไปด้วยนะครับคันนี้เนี่ยมันเป็นเชฟโซนิกปีสองพันสิบสามนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสี่ เกียร์ออโต้นะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดผมเปลี่ยนแบตใหม่เปลี่ยนท่อน้ำ วาล์วน้ำนะครับแล้วก็ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับเป็นท่อพลาสติกสามทาง นะครับแล้วก็คันนี้นะครับตำหนิจะมีอยู่นิดนึงนะฮะคือเกียร์เนี่ยมันถอยได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยช่วงสองกับสามเนี่ยมันจะเวลาเปลี่ยนปุ๊บเราเลขเบิร์มันจะมีรอยต่อที่มันจะไม่ค่อย smooth นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้กระตุกนะฮะ นะบอกคุณผู้ชมเท่านี้แล้วนะครับก็คงจะพอทราบละเอียดเบื้องต้นแล้วครับที่เหลือก็มาลองขับนะครับแต่ว่ามาลองขับเนี่ยเหมือนคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับมันยังใช้อีกอย่างยาวนานเลยเดียวครับแต่ว่าผมก็ต้องแจ้งไว้คุณผู้ชมครับแล้วก็สีสันมีริ้วรอยนะฮะไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะฮะไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยไฟไหม้นะฮะเอาละครับราคานี้นะครับคุณผู้ชมลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ไม่ไกลครับทดลองขับได้เลยนะครับทดลองขับจนกว่าคุณจะพอใจนะครับมากระทืบมาเหยียบมาได้เลยนะมาขยี้ได้เลย นะฮะเอาละครับสำหรับตอนนี้คุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ลืมบอกคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับเราไปรับชม คลิปนี้พร้อมกันทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมอ่ะไปครับ เอาละอ่าโซนิคคันนี้นะครับ ก็สีสันนะ จะมีริ้วรอยแมวข่วนมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะฮะ อ่าโอเค แต่ก็ดูลงก็นี่มีตรงนี้นิดนึงนะกันชนอะไรเงี้ยริ้วรอยมีเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เคยชนหนักไม่ผุไม่มีแผลสดนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ นี่จากเจ้าของเดิมมาตรงนี้ ชายล่างฝั่งประตู นะครับ คนขับก็จะมีตรงนี้นิดนึง นี่จะพยายามเร็วนะครับตรงจุดนี้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยหลายๆคนนะครับ ก็ โทรมาพูดมาคุยนะครับ บอกว่าตรงนี้มันช้าไปอะนะก็ ให้มันเร็วหน่อยได้ไหมบางทีคุณผู้ชมอยากจะดูนะครับ แต่ว่า บางทีผมก็มองข้ามไม่ได้จริงนะฮะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนนะที่คุณผู้ชมควรจะได้รับ บางทีอยู่ไกลไงนะเดินทางมาทีเสียเงินพันกว่าบาทเงี้ยนะ มาไม่ตรงปกก็เหนื่อยนะ ผมนี่ประจำอ่ะ พวกบอกสวยสวยไปเลยมาเลยซื้อซื้อไปขายได้เลยโอ้โหไม่เคย <laughs> นะครับ อ่ะ โอเคเนี่ยริ้วรอยแมวข่วนมีนะฮะ อืม เอาละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อรองได้นะ ต่อรองได้ เอาที่เราพอใจกันทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมครับสามารถต่อรองได้นะผมบอกเลยนะครับจะแลกเธอจะแอร์โคตรเย็นเลยคันนี้อ้าวเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าไปเอาล่ะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่คันหน้านะครับไล่ไปเลยนะครับผม นี่รถเดิมนะ มีเคยเก็บสีไปแล้วบ้าง แต่ว่ารถเดิม สำหรับคุณผู้ชมที่มองหารถราคาไม่แพงนะครับแล้วก็รถใช้งานได้นะครับคันนี้เดินทางไกลได้ด้วย นะครับมีบริการส่งด้วยนะครับ โอ้ เดินทางไกลได้แอร์เย็นเจี๊ยบนี่เดี๋ยวมา จุดที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับตัวนี้นะพลาสติกนี่นะ เป็นท่อสามทางนะครับตอนนี้ในใน Shopee เห็นมีแบบอลูมิเนียมมาขายด้วยนะพันกว่าบาทพันหกร้อยเก้าสิบนะผมดูอยู่ แล้วก็ วาล์วน้ำนะครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ กำจัดโค้ดแปดเก้าให้เรียบร้อยนะครับผมหล่อยงหล่อเย็นทุกอย่างเติมดีหมดนะครับแท่นคงแท่นเครื่องดีหมดนะครับคุณผู้ชม แอร์เย็นเจี๊ยบเลย อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เหลืออยู่ที่คุณผู้ชมมาลองขับแล้วแล้วก็รับชมคลิปจนกว่าจะพอใจนะครับเอ้ยไม่ใช่รับชมคลิปเอ่อให้พอใจเราก็มาลองขับจนกว่าจะพอใจนี่แบตผมเปลี่ยนใหม่เลยบอกเลย สองพัน กว่าบาทโคตรแพงนะครับเก้าเดือนหกปีหกหกนะฮะ แบตโคตรแพงนะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนนั่นเป็นโคตรจมนะครับ แล้วก็นี่ ภาษีหกเจ็ดนะครับสิบห้าพฤษภาคมนะครับเต็มเลยนะครับแหมที่แรกจะใส่แบตมือสองครับอยู่ไม่นานเอาแบตมือหนึ่งเป็นลูกค้าไปเลยแหมขนาดนี้แล้วนี่นี่ต่อรองได้อีกด้วยนะนะฮะโอ้โหอ่ะไปดูภายในกันเถอะ อ่ะมาเลยครับภายในนะ เออภายในเป็น two-tone สำหรับตัวท็อปนะฮะจะเป็นส้มดำ อืม มาดูกันที่เบาะนะเบาะคนขับเนี่ยจะค่อนข้าง เอ่อ เฟิกนะ มันก็จะมีแตกอะนะครับแล้วก็ตัวสีเบาะเนี่ยก็จะจริงๆมันก็ต้องเป็นส้มส้มเข้มนะแต่มันก็ ก็โรยลาตามสภาพนะเป็นอะไรที่ เป็นวัฏจักรนะ <laughs> วัฏจักรนะครับอ่าปัจจุบันนะครับมาอยู่ที่หนึ่งแสน ห้าหมื่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับของเหลวทุกอย่างถ่ายหมดแล้วนะทั้งน้ำมันเครื่องทั้งน้ำมันเกียร์ นะครับทุกอย่างถ่ายหมดเรียบร้อย นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดแอร์คันนี้เนี่ยข้อเสียนะคือแอร์มันเย็นเกินนะฮะ ต้องกินพาราก่อนสองเม็ดนะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แพ้นะครับแพ้แอสไพรินนะเอ้ย พารากับมันใช้ตัวเดียวกันเปล่า <laughs> เอาเอาเอาโอเคแม่จะได้สาระอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ตรงนี้แตกนะครับแนะนำนะครับเข้าอู่ช่างสันนะครับนี่เปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับก็ประมาณพันหนึ่งครับเปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนเลย นะครับตรงนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับคุณผู้ชม อืมถุงลมคู่นะฮะแล้วก็ช่องแอร์ต่างๆใช้งานได้หมดไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับนี่เข้าเกียร์ปุ๊บถอยถอยได้เลย ถอยเลยนะคุณผู้ชมตอนเครื่องเย็นเครื่องร้อนก็ถอยได้เลย เออนี่นี่โอ้โหเดินหน้า นะครับ ไม่มีอะไรโชว์ นะฮะอ่ะมาดูตรงนี้นี่มันจะมีนี่ใส่แมสเอาไว้นะครับผมติดเอาไว้ฉุกเฉินเผื่อแมสหมด book service มีครบหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โห ไม่จัดไฟแนนซ์นะคุณผู้ชมครับราคานี้ขายสดนะครับไม่จัด แล้วก็กระจกไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะฮะก็มีที่วางแก้วนะครับที่ใส่เอ่อ ของนะครับใส่โทรศัพท์นี่ใส่บัตรเครดิตใส่บัตรเติมน้ำมันอะไรต่างๆก็ได้หมดนะครับวิทยุเนี่ยสามารถปรับได้นะ เดี๋ยวนะผมจะเปิดให้ดูคุณผู้ชมครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เฮ้ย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  อ้าวเฮ้ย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  <laughs> อ้าวลดได้ลดได้ลดได้เพิ่มได้เพิ่มได้ อ้าว เอาเมื่อกี้ได้นะนี่มาแล้วมาแล้วอ่าอาจจะต้องย้ำหน่อยย้ำหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ อ้าวลดได้อย่างเดียวเพิ่มไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะเพิ่มก็หมุนนี่เอา เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ภายในด้านหลังกันเลยนะก็ไม่มีอะไรสำหรับด้านหน้านะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยอันนี้นึงนิดนึง นี่คือพับกระจกนะครับ อืมซ้ายขวาเลยนะครับพับได้หมดเลย ไม่พับได้ไงแล้วก็เปลี่ยนเฟืองไปทีไม่เปลี่ยนเฟืองจะพับได้เลยอ่ะโอเคไปดูกันที่เบาะหลังกันเลย ครับเบาะหลังนะฮะก็จะสุขภาพดีนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้ใช้ นะ เดี๋ยวจะใช้เลนกว้างนะครับเบาะหลังสามารถพับปรับราบได้นะทั้งสองข้างเลย สำหรับคนที่มองหารถเล็กราคาไม่แพงเอาไปใช้จ่ายหรือเอาไปค้าขายนะเนี่ยช่วงนี้มันหน้าฝน นะฮะจริงๆอ่ะเอาไปไว้เป็นรถท่องเที่ยวยังได้เลยนะ ข้างหลังเนี่ยไม่ไปพักไปต่างจังหวัดไม่ต้องเปลืองที่นอนค่าโรงแรมนะเวลาจะขี้จะเยี่ยวนะคุณผู้ชมแปรงฟันก็เข้าปั๊มนะครับตรงนี้มันสามารถพับราบและสามารถนอนได้เลยนะหนึ่งคน นะฮะ พับได้ทั้งสองข้างนะครับโอ้เข้ามาด้านหลังเนี่ยนั่งก็ไม่แคบมากนะก็ประมาณพวกแจ๊สกับยาริสนั่นเองนะครับกับตัวที่เป็นแฮชแบ็กนะครับตรงนี้เนี่ยลืมบอกไปนะมันมีเท้าแขนด้วยนะครับก็จะมีแตกไปงา โอ้ ใช้งานได้หมดนะค่อนข้างแข็งแรงนะมีที่ห้อยเสื้อด้วย นะครับอ้าวคุณผู้ชม ตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังกันนะพวกยางอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละครับมาดูกันที่ ด้านหลังนะ จะไล่ไปครับนี่เดิมเลยเดิมหมดเลย น็อตนี่ก็ไม่เคยขยับเลย อ่าอืม ตรงนี้เนี่ยมันจะมีวางของได้ตรงนี้อยู่หนึ่งชั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่ของชั้นเล็กนะตรงนี้มันเป็นชั้นเล็ก นะครับได้อีกหนึ่งอันนะครับเพื่อกันของกระเด้งตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉิน นะครับ สำหรับ ยางอะไหล่แม่แรงนะฮะหูลากนะครับมีครบหมดเลย นะครับกับราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่มองหารถราคาไม่แพงนะครับเอาไปหัดขับเอาไปใช้งานนะครับเบื้องต้นนะ ไม่ต้องซ่อมนะคุณผู้ชมต้องบอกงี้นะครับแต่ว่าอาการก็เป็นอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ช่วงล่างดีนะครับสีตามสภาพนะครับแต่รถเดิมสนิทเลยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดแล้วครับเราไปสรุปกันในรถกันดีกว่านะฮะร้อนแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็จะสรุปรถแล้วกันนะ โอเค โเกียร์นี้ก็แตกแต่ว่าก็ยังเข้าได้นะเพราะมันหนีบตรงนี้ โอเค เดี๋ยว หาที่ร่มอ่าโอ้ยลืมบอกเลย มีเมื่อกี้ด้วยเมื่อกี้พอขับมารู้เลย เอ่อ รอกดันสายพานนะครับนะต้องเปลี่ยน พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท รอกดันสายพานนะครับมันจะดังครอกครอกครับตรงด้านหน้าเปลี่ยนรอกจบเลยนะคุณผู้ชมครับใช้งานได้อย่างยาวนานนี่นี่มันจะมีช่วงสองไปสามเมื่อกี้นิดนึง ครับนี่ต้องแจ้งนะ แหมถ้าไม่แจ้งนี่ลูกค้าไม่รู้ว่าเผลอๆเนี่ยคือเป็นปกตินะ <laughs> เอาเอาบอกตรงๆครับพี่จอนเป็นเราต้องรักษามาตรฐานนะฮะ เอ่อเดี๋ยวผมจะปรับเป็นกล้องหน้าเอาละฮะก็ราคานะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คันนี้เนี่ยดูรถได้ที่ บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับโอ้แสงน้อยโอ้ยจังหวะจริงๆนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับดูรถที่ บิ๊กซีอ้อมใหญ่ทดลองขับได้จนกว่าคุณจะพอใจนะครับเสียงมันจะเตือนแล้วนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคันนี้ขายตามสภาพนะครับนะขายตามสภาพรับผิดชอบการโอนเลขเครื่องเลขถังตรงหมดรับประกันการโอนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการส่งด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆอยากให้มาลองแหละรถแบบนี้นะครับอยากให้มาลองดู feeling นะครับผมเอาพูดตรงเลยนะครับถ้าเกิดว่า ลงทุนอีกสัก หมื่นหนึ่งเนี่ยสวยเนียบเลยนะครับพวกหัวเกียร์เก็บเล็กเก็บน้อยนะ ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะครับและแถมปลอดภัยด้วยนะครับ เหล็กหุ้มเนื้อยังดีกว่าเนื้อหุ้มเหล็กนะครับผมวันนี้พี่ชอระบ้านลาไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ